สวัสดี FC ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผม โอ้ เอาพี่น้อง เอา มาขอโชคก่อนสิ้นปีเนาะ ภูมินาพี่น้อง นี่ ตั้งใจเป็นกรณีพิเศษครับ เซียนขุนไก่เพิ่นมาขอขึ้นวันโกนพี่น้องเนาะ อย่าลืมครับผม งวดที่ผ่านมา 347 ครับ 5347 ได้อพี่น้องเด้อ เกือบได้สามตัวนะ 347 งวดที่ผ่านมา มันไขว้เอาอยู่ในหั้นก็สิได้พี่น้องเนาะ โอ้ กำลังทำพิธีครับผม กำลังขอ เป็นมาขอกล่าวได้เอาน้ำจันทน์มาให้ภูมิเพิ่น แล้วก็ขันห้าพี่น้อง ขอเฮาธรรมดานี้นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ ชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ผ่าน ก็ถือว่าเป็นงวดสุดท้ายของปีเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ ก่อนสิ้นปีนี่ ปกติจะขอฝั่งนี่พี่น้อง นี่แหละ งวดที่ว่า 347 อยู่ฝั่งนี้ครับ มื้อนี้มาขอฝั่งนี้พี่น้อง มื้อสุดท้าย งวดสุดท้ายของปี ลองเบิ่งว่าเราจะเห็นตัวใด ภูมิเพิ่นจะให้ตัวใดได้อพี่น้อง เนาะ ดูกันชัดๆ ครับผม อันนี้ขออนุญาตครับผม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเน้นย้ำเด้อพี่น้องเด้อ ถือว่าเป็นงวดสุดท้ายของปี เดี๋ยวปูให้สามตัวพี่น้อง งวดที่ผ่านมาฉิวเฉียดครับ เนาะ 347 ไปเข้า 3443 นะพี่น้อง มองเห็น โอ้ อ๋อ เป็นอีหลีบ่พี่น้อง เหมือนกันเลยเนาะ ตัวนี้เป็นคล้ายๆ คล้ายๆ เห็นอะไร เห็นอะไรไหม เห็นไหม คอมเมนต์เข้ามาด้วย ที่อยู่ ณ ที่แห่งนี้เนาะ ลูกหลานมาขอโชคขอหมานเด้อภูมิ ขอให้งวดประจำวันที่ 16 ธันวา 2567 งวดสุดท้ายของปีเด้อปู่ ขอให้เอฟซีเพิ่นมีโชคมีหมานนำ ขอให้สามตัวแตกเนาะ ขอให้เห็น ขอให้ปู่ย่าสิให้ตัวใดกะให้เห็นมา ให้ออกมาสามตัวเลยเด้อปู่เด้อ เนาะ เอาอันนี้ ส่วนตัวแอดมินเห็นคล้ายๆ กับรูปตายายพี่น้อง รูปตายายยืนเคียงคู่กันเนาะ สำหรับแอดมินเห็นนะ แอดมินเห็นส่วนตัวนะ ตายายยืนเคียงคู่กันเนาะ แต่ว่าท่านผู้ชม ท่านเอฟซีจะเห็นไหม เหมือนกันไหม คือจังอยู่ในสมุดหนังสือเรียนนี่นะพี่น้อง เห็นบ่ เป็นรูปคนยืนเคียงคู่กัน ใส่เสื้อ ใส่กระโปรง ผู้หญิงกับผู้ชายล่ะพี่น้อง ตามที่แอดมินเห็นเนาะ ตามที่แอดมินเห็นครับเนาะ ก็คือชัดเจนพี่น้อง สำหรับตัวเลขแนวทาง เดี๋ยวค่อยรอติดตามไปพร้อมกัน เห็นตัวใดช่วยคอมเมนต์ให้ มาเบิ่งซอยพี่น้อง แฟนพันธุ์แท้ตามมา พูน
เพื่อนนี่ก็ให้แก่ที่สาม
เสียแฟนพันธุ์แท้ครับ โอ้
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
นี่ไหน เนี่ย พูนพี่น้องกั้งโกกเบิ่งบัดนี้
ไปมันเบิ่งไหนเห็นไปข้างหนึ่งเลย
เอาแฟนพันธุ์แท้ ซองเบิ่งแล้วพี่น้อง โอเคแล้วว่าซั่นเด้
ไปแล้วแยกมาแล้วไป
โอเคแล้ว เอา รอสรุปอีกครั้งหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่ใช่เหมือน
รอสรุปครับผม รอสรุปอีกมาแล้ว
ไปเลยมา
เห็น 04
ฮะ
เห็น 04
โอ้ เอาผู้นั้นเห็น 04
เป็นสองตัวเด้อ
เจ้เอา เซียนผู้เพิ่นขอเพิ่นจะเห็นตัวใดพี่น้อง เขียนเลย ว่าคอยจะ
เออ
เขียนลงไปเลย จะเหมือนกันไหม จะต่างกันไหม นี่คือสายตาพี่น้อง
เห็นสองตัวเท่านั้น
โอ้ ไปเบิ่งแป๊บเดียว
มันอยู่แค่มันเสี้ยนมันเมา
โอ้
มีเจ็ด
โอ้
ต้องซีกันสองคนสองซี
สูสีกัน โอ้
สองคน
แต่ว่า
เออ
สองกะ
04 ครับ เห็น 04
โอ้ แต่ที่เอกสารตรงกันก็คือเลข 4 มีเห็นหมดทุกคนเลย
มากกว่าที่
เห็น 04
อัน 1 กับ 7 นี่ก็ <coughs> คลับคล้ายคลับคาอยู่ดอก เนาะ
1 กับ 7 เด้
1 กับ 7 นี่ แต่ว่าเซียนขุนไก่เพิ่นมาเขียนให้จังซี่พี่น้อง
ไอ้กระดาษ
นี่เปิดพวกอะไรพวกนี้นี่ของนี้
โอ้ พี่น้อง เอา
นี่เขามา
ได้มาแล้วพี่น้อง เนาะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อ
เอา
ใครของมันเด้อ
เอา มีสามตัว มีสองตัวพร้อมพี่น้องบาดนี้ พิจารณาเอาครับผม นี่ครับผม ต่างคนต่างเห็น
เบื้องในตัวเก่าที่
เนาะ ก็จิมาจับให้นะ
จับ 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 จับกระดาษเลย
เออ จับตรงๆ จับตรงๆ สู้ขึ้น
จับ จับตัวไหน
จับเจ้า เออ จับมา มา เขาสินั่น เออ อ้าว พี่น้องเอ้ย แคปหน้าจอ เอฟซีเบิ่งตัว
ได้ไปดอกนี้
สิให้เอฟซีเพิ่นเบิ่ง
ครับ เบิ่งเด้อครับเด้อ
มื้อนี้มา
ดวงไผดวงมันเด้อ
มื้อนี้ สามตา มื้อนี้มาสามคนพี่น้อง
หกตา หกตา
สี่คนเดียว
สี่บ่
อีกหนึ่งไปสั่นตอกอยู่
ผู้หนึ่งก็บ่ได้มาเบิ่งนำเฮาเด้ เนาะ
เออ
เฮาเบิ่งจังซี่เด้ พี่น้อง ต่างคนต่างเห็นเนาะ พี่น้องเห็นคือกันบ่เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ ส่วนตัวแอดมินเห็นเป็น 2 14 หรือว่า 274 ก็ได้คือกัน ว่าติกันไว้อยู่พี่น้อง แต่ว่าเซียนขุนไก่เพิ่นว่า 247
<laughs> เป็นสองตัวนึง
แต่ว่าผู้เพิ่นมาใหม่นี่พี่น้อง เพิ่นว่า 04 เพิ่นไปเบิ่งแป๊บเดียวนี่พี่น้อง แต่ว่า 4 นี่คือเห็นคือกันหมดทั้งสามคน
เออ
ก็ถือว่าเอาเป็นของขวัญปีใหม่ฝากตอนเอฟซีเพิ่น เลข
มาทุกคน
ภูมิผีนาเด้อพี่น้อง ภูมิผีนาครับ เนาะ เนาะ แคปหน้าจอครับผม ขอให้โชคๆ หมานๆ ครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ เฮงๆ ปังๆ ทุกท่านครับผม